สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ไมเคิล อาร์นาโตวิชครับเปิดเผยว่าเขาไม่ใช่เพียงแค่เกือบซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเท่านั้นเนื่องจากปีศาจแดงนั้นพยายามเซ็นสัญญากับเขาถึงห้าปีที่แล้วเช่นเดียวกัน อาร์นาโตวิชครับตกเป็นข่าวคราวอย่างหนักหน่วงกับปีศาจแดงครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ท้ายสุดแล้วนะครับก็ยังคงอยู่ที่โบรุสเซียต่อไปหัวหอกชาวออสเตรียรายนี้เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสโต๊กซิตี้และก็เวสต์แฮมฟอร์มที่น่าประทับใจทำให้เขารับความสนใจจากหลายสโมสรเช่นเดียวกัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสมัยที่โจเซ่ มูรินโญ่นั้นยังคงเป็นผู้จัดการทีมอยู่อย่างไรก็ตามครับอาร์นาโตวิชครับโอย้ายไปร่วมโอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทุ่มเงินซื้อปอล ป็อกบาทำให้ไม่เหลืองบในการเสริมทัพที่เพียงพอเขาอยู่อยู่แล้วครับเขาอยากจะให้ผมไปร่วมทีมตอนที่เขายังอยู่เวสต์แฮมเขาอาจถามผมว่านายมีค่าตัวเท่าไหร่ และผมก็ตอบไปว่าอ๋อคุณยังอยากได้ผมอยู่ใช่ไหมแต่ปีศาจแดงนั้นนะครับของเขาเนี่ยที่ซื้อปอล ป็อกบาไปแล้วและพวกเขาไม่มีเงินเพียงพอในการซื้อตัวผมครับอาร์นาโตวิชได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับ เอาละครับนี่คือการเด็กข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ